เอ่อตอนนี้นะครับ ก็คือออกมาจาก จากพระรามห้านะครับ มาจากพระรามห้าเนี่ย ผมผมขึ้นด่วนมานะ ด่วนแถวเนี้ยด่วนตรงเนี้ยเพิ่งจ่ายเพิ่งเพิ่งเพิ่งรับรับบัตรเมื่อกี้เนี่ยบัตรเนี่ย ที่เมื่อกี้เนี่ยถ้าด่วนตรงเนี้ย มันจะเป็นรับบัตรแล้วก็ไปจ่ายที่ปลายทางนะท่านนะปลายทางก็คือทางที่เราลงนะครับ ด่วนนี้เขาเขาเรียกด่วนอะไรนะครับด่วนนี้เปิดมาสิบห้าปีแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดที่เขาทำแรกๆนะครับ เขาเรียก ด่วนกาญจนานะครับด่วนกาญจนาคือคือยังไงนะครับถ้าเราวิ่งกาญจนาภิเษกมาอย่างเงี้ยแหละครับออกพระรามสองมานะครับ เรามาขึ้นด่วนตรงเนี้ยที่เป็นวงแหวนเนี่ยนะท่านเป็นวงแหวนนะครับก็ขึ้นตรงนี้แหละครับ ถามว่าไปสุดตรงไหนไปลงตรงไหนนะครับมันก็ไปลงสุวรรณภูมิได้ออกบางปะอินได้ตรงนี้มันจะวนคือบางปะอินเนี่ยวนถนนเส้นเนี้ยด่วนตรงเนี้ย มันจะวนหันหันไปวกไปเจอกันนะท่าน ถ้าให้ท่านนึกภาพย้อนหลังนะครับหันมาทางหลังผมนะครับมันก็ออกบางปะอินได้เดินหน้าไปเนี่ยมันก็ออกบางปะอินได้ถามว่าไปลงตรงไหนมันก็ไปออกตรงวงแหวนตะวันตะวันออกนะตะวันออกเขาเรียกตรงนั้นน่ะก็คือแถววังน้อยนะครับนะท่านนะออกวังน้อยได้นะครับ ตรงเนี้ยด่วนตรงนี้เนี่ย ก็คือผมจะไปรับผู้โดยสารผมอยากเอาวิวตอนเช้าๆบรรยากาศผมเห็นท้องฟ้ามัน สดใสดีนะครับตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งนะครับตีห้าครึ่งนะ เนี่ยเป็นเป็นทางด่วนอ่ากาญจนานะท่าน เนี่ยด่วนกาญจนานะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมไปรับน้องเนี่ยผมจะไปลงตรงที่อ่า แถวเมกะบางนานะครับไปลงแถวเมกะบางนาแล้วก็วิ่งออกชลบุรีสายเก่านะครับ แล้วก็ อย่างที่พูดนั่นแหละก็ไปออกแยก บ้านบึงชลบุรีแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับไม่ต้องไปขึ้นด่วนนะครับไม่ต้องไปขึ้นด่วนแต่ถ้าถามว่าท่านตั้ง จี พี เอส ไป จี พี เอส มันจะพาท่าน ไปออกทางด่วน ขึ้นทางด่วนตรงนั้นอ่ะสี่สิบบาทนะครับที่ผมเคยไปรับส่งน้องเขานั่นแหละสี่สิบบาทแล้วก็ไป ออก แกงระยองนะครับ นั่นแหละแถวนิคมตรงนั้นนะครับแต่ตรงนี้ผมจะไปแบบไม่รีบนะครับเพราะนัดน้องเขานี่ก่อนเที่ยงอยู่แล้วอันนี้ก็ธรรมดานะครับ ข้างหน้าในความเร็วท่านเห็นไหม จริงอ่ะมันให้ให้ไม่ได้หรอกเก้าสิบนะถนนโล่งขนาดเนี้ยผมคุยกับท่านเนี่ยผมพูดตรงๆ ผมวิ่งร้อยยี่นะครับตอนเนี้ยวิ่งร้อยยี่นะครับ สะพานนี้ ชันมากนะท่านเนี่ย ถามว่าสะพานกรุงเทพนะครับถ้าถ้าหลายท่านท่านที่อยู่กรุงเทพหรือว่าสมาชิกที่ขับแท็กซี่ ตรงที่สะพานกรุงเทพพระรามสามหรือว่าสะพานภูมิพลสองอ่ะ ว่าชันเนี่ยตรงนี้ยิ่งชันกว่านะครับเนี่ย เนี่ยเหมือนเราเหินขึ้นข้างบนนะท่านนะ เอ่อสะพานนี้เขาเรียกสะพานอะไรอ่ะ <laughs> ผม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 วิ่งมาหลายรอบแล้วนะขากลับก็กลับตรงนี้แต่ดันไม่ได้อ่านชื่อสักทีว่ามันเป็นสะพานอะไรเนี่ยชันมากนะครับถามว่าท่านที่ ชอบทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ สิบล้อถอนตอเนี่ย ท่านมาดูตรงสะพานตรงนี้เลยท่านเจอทุกวันนะครับรถพ่วงรถสิบล้อเนี่ย บรรทุกหนักๆมาขึ้นไม่ไหวเนี่ยหรือว่าแรงไม่ถึงเนี่ยสะพานตรงนี้เนี่ย ตลอดนะครับจอดเสียนะครับสะพานตรงเนี้ย ชันมันจะชันแล้วชันแล้วก็ยาวด้วยนะครับสะพานตรงเนี้ย เนี่ย เป็นสะพานอะไรเนี่ย ถ้าชอบทำคลิปเนี่ยหนุ่มๆในกลุ่มสิบล้อถอนตอเนี่ยมาเลยครับเนี่ยทำคลิปตรงเนี้ยแต่บอกไว้ก่อนมันจอดทำไม่ได้นะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้รถยางแตกนะครับสิบล้อยางแตกตกใจหมดนึกว่าอะไรนะครับ โน่นท่านเห็นยอดลำแหลมโน่นท่านเห็นไหม นั่นอันนี้ยังไม่ชันพอนะ อันนี้ขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยมันจะมันจะชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไป จุดที่ชันที่สุดนะครับเนี่ยเราดันขึ้นข้างหน้านะท่านนะเนี่ย บรรยากาศท่านจะเห็นว่าเมฆนะครับฟ้าครึ้มๆนะครับ บรรยากาศก็ดีดีมากเลยแหละเนี่ยท่านดูท้องฟ้าเนี่ย หกโมงเนี่ยตอนนี้หกโมงแล้วนะครับ เนี่ยมันจะชันขึ้นอย่างเงี้ยครับ ชันมาก เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปอ่านดูว่ามันคือสะพานอะไร ผ่านมานี่สิบกว่าปียังไม่รู้ว่าชื่อสะพานอะไรอีก ดันอยากมาทำคลิปให้ท่านได้ดู <laughs> บางทีเราก็รู้อยู่หรอกนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ลืมนะครับอ่ะมันลืมนะบางทีนะผ่านทุกวันทุกวัน อ่ะผู้โดยสารโบกเข้าไปซอยนั้นซอยนี้ที่ที่จริงนะ มันนึกไม่ทันเอาง่ายๆมันนึกไม่ทัน <laughs> พอผมได้มานั่งไปนั่งมาอ๋อ ซอยอยู่ตรงนี้นี่เองคนเราผ่านทุกวัน เนี่ยนี่มันจะตรงนี้มันจะเป็นจุดทันที่ ชันที่สุดนะครับเนี่ย ถ้ารถใหญ่บรรทุกเนี่ยสังเกตดูท่านจะเห็นเลนซ้ายเนี่ยแต่ดันวันนี้ไม่เจอไม่เจอรถเสียนะ <laughs> เนี่ย วันนี้ไม่เจอรถเสียโชคดีหน่อยนะครับ เนี่ยผมผมขึ้นมาเนี่ยผมหาชื่ออยู่เนี่ย แต่สวยนะท่านกว้างด้วยนะครับทางนี้หกเลนนะ ฝั่งละสามนะครับฝั่งละสามนะครับ เนี่ย อันนี้ดันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นช่วงเนินเนินกลางแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นเนินกลางแล้วเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยยอดแหลมเนี่ยเนินกลางแล้วทีนี้ ท่านไปดูตอนลงทีนี้ลงนี่มันจะดิ่งลงเลยนะ บางคันไปเร็วๆเนี่ยต้องใส่ต้องใส่ ดี สาม นะครับ ดี สาม ดี สาม เกียร์ออโต้นะครับมันคือ วิ่งไปไม่ต้องเหยียบคันเร่งเขาเขาเรียก ถ้าเป็นรถเกียร์กระปุกเขาก็เรียก drop เกียร์ลงนะครับ drop เกียร์ลงใส่ ดี สาม นะครับ อย่างอย่างเวลานี้รถโล่งๆเนี่ยไปได้เลยนะครับไม่ต้องใส่ ดี สาม ใส่ ดี แปด <laughs> กดร้อยยี่นะครับวิ่งร้อยยี่นะตอนนี้ใส่ร้อยยี่นะครับ เนี่ยขาลงเนี่ยมันจะดิ่งลงเลยผมไม่ต้องกดคันเร่งนะครับมันจะดิ่งลงนะครับถ้าเบี่ยงซ้ายจะไปออกนั่นแหละเบี่ยงซ้ายที่ว่าพระรามสามเนี่ยมันจะไปออกสะพานที่มัน อีกแบบหนึ่งที่มันสูงมันชันนั่นแหละท่าน แต่ที่นี่ชันมากนะครับเนี่ยตรงนี้ถือว่าชันนะ เนี่ย เช้าๆนะครับเอาบรรยากาศตอนไปจันทบุรีแต่ที่จริงเนี่ยปลายทางที่ผมลงเนี่ยทางด่วนตรงเนี้ย ก็คือจะลงบางนานะท่านนะลงบางนาออกสุขุมวิทสายเก่านะครับ ความเร็วข้างหน้านะครับเก้าสิบจับความเร็วนะครับทุกวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะจับอะไรคนทำมาหากินก็ลำบากยังจะมีใบสั่งไปถึงบ้าน ใบสั่งถึงบ้านเนี่ย มันมีนะครับขั้นต่ำห้าร้อยนะท่านนะทุกวันนี้ห้าร้อยนะ ถ้า อ่าถ้าลดได้ก็ลดได้แค่สี่ถึงสามร้อยอ่ะแต่ก่อนนี่สองร้อยใช่ไหมล่ะสองร้อยไม่มีแล้วทุกวันนี้ มีแต่สามร้อยนะท่านนะถ้าท่านโดนจับนะหายากนะครับสองร้อยเนี่ย อาจจะเป็นประมาณว่า เอ่อจอดเกะกะกีดขวางจราจรหรือเปล่าแถววิภาวดีอ่ะผมโดนจับมาแล้วจราจรกลาง ขั้นต่ำลดให้ได้แค่สามร้อย ปรับสูงสุดห้าร้อยบาทจอดเกะกะกีดขวางจราจรนะครับ เจอบ่อยโดนบ่อยด้วยถึงรู้ไงครับถึงพูดให้ท่านฟังนะครับ อ่ะลงมาแล้ว เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับทาง สะพานเขาเรียกสะพานอะไรยังไม่รู้อีก ดิ่งทำไมเนาะข้างหน้านี่มีอะไรอีกแล้วเนี่ย วิ่งมาดีๆ อ๋อเขาทำถนนนะครับเขาตีเส้น นะครับคนไม่รู้ในซัดยาวมาก็อย่างนี้แหละครับบีบเลี้ยเลนเดียวนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ คนไม่รู้ซัดมานี่ไปเข้าขวาไปตบปาดหน้าเขาไปกดให้เขาอีกไม่ได้นะครับเราต้องดูด้วยว่าการเขาที่มาแทรกเรามาปาดเราเพราะอะไรบางคนเขาไม่รู้เขาก็มาปาดเราแบบเนี้ยนะครับ จอดได้นะครับแต่ต้องจอดให้ แบบเห็นไหมรถพ่วงคันข้างหน้า ชิดขอบทางนะครับมันจะมีมีเลนขอบทางให้เขาอยู่นะครับ เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ย เขาเรียกด่านบางนานะครับตรงเนี้ยด่านบางนานะครับ เอ่อมาดูกันนะครับเราออกซ้ายนะท่านนะซ้ายที่เขียนว่าบางนาตราดนะครับมันจะเบี่ยงซ้ายนะถ้าออกทางเลนขวามันจะออกไปบางปะอินที่ผมพูดนั่นแหละ อ่าออกซ้ายไปก่อนออกซ้ายออกบางนาตราดชลบุรีนะท่านนะ ซ้ายบางนาตราดชลบุรีที่เขาเขียนไว้นะครับท่านจะเห็น อ่า สองช่องใช่ไหมถ้าซ้ายสุดมันจะเขียนว่าบางนาตราดถ้าขวา มันจะเป็นชลบุรีนะครับมาดูกันว่า ชำระ ค่าผ่านทางเท่าไหร่นะครับ ท่านดูเส้นสีฟ้าอย่าไปเข้านะท่าน <coughs> ถ้าสีฟ้านี่เราเบียกบอกเขาแต่เราจะเข้าเองนะครับออกขวานะครับอุ้ย ออกขวาถูกแล้วแหละนะครับสีฟ้ามันเป็นบัตร Easy Pass นะท่านนะ <laughs> หลายช่องหลายบัตรอ่ะมาดูกันว่าจ่ายเท่าไหร่นะครับลงบางนาขึ้นต้นขึ้นต้นที่ว่าตรงกาญจนา พระรามสองนะครับ มาดูกันเลขมันจะขึ้นทั้งหน้าทั้งขวาทั้งสังเกตดูนะ เฮ้ยลืม <laughs> ลืมเอาบัตรให้ ห้าสิบห้าบาท ครับ ห้าสิบห้าบาทนะท่านห้าสิบห้าบาทลงบางนานะท่าน <coughs> ถ้าเบี่ยงออกขวาก็ได้นะแต่ช่องซ้ายสองซ้ายเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นบัตร Easy Pass บัตร Easy Pass กับบัตรกับบัตรเสียเงินไม่ใช่บัตรอะไรนะที่ ที่เขากำลังอ่าฮิตฮิตกันอยู่ เข้าทางด่วนไม่ต้องจ่ายไม่ไม่ต้องจ่ายเงินน่ะ แต่ว่าใบแต่ว่าใบใบชำระเงินน่ะมันจะตามถึงบ้านเรานั่นแหละเอาเรียกเขาเรียกอะไรนะโค้ดใช่ไหม <laughs> ผมก็จำไม่ผิดจำไม่ได้นะครับ ด่านตรงนี้มันจะอยู่แถวด่านทับทับช้างนะท่านนะด่านทับช้างกาญจนาหมายเลข เจ็ดเชื่อมหมายเลขเชื่อมเชื่อมหมายเลขเก้านะครับ เชื่อมหมายเลขเก้าอันนี้วนออกลงบางนานะท่านออกบางนาสุขุมวิทสายเก่านะครับเนี่ยเห็นไหมเราวนออกมาเนี่ย เอาทางบรรยากาศเผื่อท่านท่านที่อยู่ต่างจังหวัด ไปมาไม่ถูก เอ้ยดูคลิปแท็กซี่ไทยเนี่ยไอ้เส้นนี้มันออกนี่ออกนี่มันก็คือ การแนวทางแนะนำท่านอีกนะอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงเนี้ยนะครับ บางทีมาทางด่วนหลายหลายท่านอาจจะงงนะมาต่างจังหวัดคนบ้านเราไม่รู้เอาตรง เฮ้ยช่องทางด่วนเห็นว่างๆก็วิ่งเข้าไปเลยอย่างนี้ก็มีนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับไม่รู้เข้าไปแล้วก็มันไม่ใช่ไงบางทีบัตร Easy Pass บัตรไม่ได้เสียตังค์ที่เขาเรียกโค้ดอะไรนั่นแหละโค้ดโค้ดนี่แหละนะชื่อเนี่ย แต่ว่าตอนเก็บเนี่ยเขาจะเรียกใบสั่งคล้ายๆใบสั่งนั่นแหละตามถึงบ้านเรานะครับ แอปแต่ว่าโค้ดเนี่ยเขาแนะนำนะท่านจะไปวิ่งตรงนั้นนะท่านต้องมีแอปของเขานะท่านโหลดแอปเข้ามาแล้วเราจะไปเสียเงินในแอปคล้ายๆเราซื้อของใน Lazada หรือว่าใน Shopee นั่นแหละ แล้ว อ่าเราจะเสียเงินแบบนั้นแหละเสียออนไลน์เขาเรียกเสียเงินออนไลน์นะอธิบายยากอยากพูดก็พูดไม่ถูกอีกนะครับอันนี้ดันเข้าทางหลักเลยนะครับไม่วิ่งแล้วแหละไม่หาเงินเลยแหละ ก็คือตีรถเปล่าไปรับน้องสาวเขาเลยนะครับ เข้าทางหลักเลยนะครับลงตรงไหนเมื่อกี้นี่ลงแถวบางนากมสิบนะท่านกมสิบดูตรงไหนท่านดูท่านท่านมาแถวบางนาเฮ้ยกมสิบคืออะไรกมสิบเอ็ดคืออะไรท่านดูหลักกิโลหลักเสาเสาเห็นไหมเสาที่มันตั้งทางขวามือท่าน มันจะมีมันจะมีตัวเลขอยู่กมของมันน่ะนั่นแหละท่านบางท่านบางบางท่านต่างจังหวัดงงเขาเขาอยู่บางนากมยี่สิบเอ็ดเขาอยู่บางนากมสิบเก้ากมสิบเอ็ดสิบเก้ายี่สิบบางนาคืออะไรนี่แหละท่านเขาเรียกว่ากมก็คือหลักกิโล ตรงเสานั่นแหละอ่ากิโลที่สิบกิโลสิบเก้าเขาเขียนไว้อยู่ แต่ที่ผมพูดตรงนี้ก็คือกมสิบลงทางด่วนเมื่อกี้นะ อ่าเดี๋ยวมาหาญาติเดี๋ยวญาติบอกว่าหนูอยู่บางนากมสิบกมสิบนี่คืออะไรอีกจะยากอีกนะท่าน บางท่านก็เคยเจอนะครับ มารับหลานรับลูกเหมารถตู้มา รับปริญญาอย่างเงี้ย รถตู้นั้นไม่เคยเข้ากรุงเทพอ่า โทรมาถามผมกมสิบคืออะไรประมาณนี้นะครับก็ผมก็บอกไปว่ากมสิบมันก็คือหลักกิโลของมันนั่นแหละ แบบก็ดูเอาเส้นบางนาอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหมหลักกิโลมันจะมีเขียนไว้บอกไว้หมดเลยนะครับเนี่ย ก็เช้าๆนี่ก็จะเป็นโล่งๆหน่อยนะท่านออกสายไม่ได้รถติดแถวนี้ติดอะไร ติดรถเทรลเลอร์รถใหญ่รถสิบล้อนะครับแถวนี้นิคมมันเยอะ นิคมมันเยอะนะครับ ท่านจะสังเกตดูว่า ผมทำคลิปนะครับส่วนมากอ่ะ อ่าในกรุงเทพ ผมจะไม่คาดเข็มขัด ที่ <coughs> ผมเคยพูด ขับแท็กซี่ในกรุงเทพไม่คาดเข็มขัดสักทีนะครับ แต่วันนี้ต้องคาดหรือว่าคลิปก่อนๆก็คาดนะ ออกต่างจังหวัดเนี่ย หนึ่งหนึ่งนะครับ เราไม่ชินเส้นทางนะครับ สองเราวิ่งความเร็ว นะครับ ก็คือต้องคาดนะครับต่างจังหวัดตลอดเลยไม่ว่าจะกลับบ้านอะไรผมแท็กซี่ไทยเนี่ย จะคาดนะครับแต่ถ้าในกรุงเทพไม่คาด หลุมอยู่ตรงไหนรู้หมดนะครับก็เลยไม่คาดนะครับที่คาดเนี่ย ออกต่างจังหวัดเราไม่ชินเส้นทางไม่ประมาทเส้นทางนะครับเอาง่ายๆ ก็คือคาดเข็มขัดไว้ก่อนตลอดนะครับผมนะครับ อยากให้ท่านท่านคิดนะครับตรงนี้กลับบ้านกลับช่องหรือวิ่งต่างจังหวัด หรือบางคนแต่ถ้าเอาจริงๆนะยาวเยี่ยงอย่างแท็กซี่ไทยนะ <coughs> ขับนั่งรถทีไรต้องคาดทุกทีนะครับเข็มขัดนิรภัย บางทีเนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็คือการประมาทของผมเองนั่นแหละที่ว่า ขับรถในกรุงเทพไม่ค่อยคาดนะครับทำไมถึงไม่คาดในกรุงเทพ มันรัดท้องกันเนาะเนาะมันรัดตรงเนี้ยนะครับแต่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยต้องคาดถึงเจ็บก็ต้องคาดนะครับ <laughs> นะเอาตรงคาดเข็มขัด อันนี้อยู่สายแล้วถึง ถึงชลบุรีแล้ว นะครับจะเบี่ยงออก ระยอง ออกระยองออกบ้านบึงจันทบุรีจะเบี่ยงออกแล้วเนี่ยเลยนิคมอมตะมาแล้วนะครับ อ่าอันนี้นี่เลย เลยเลยหนองใหญ่มาแล้วนะท่านนะ เลยหนองใหญ่มาแล้วแต่แต่ไม่รู้ว่าแถวนี้นี่คืออะไรแต่รู้ว่าน่าจะเป็นเขตอ่าอำเภอหนองใหญ่นะครับ ที่ว่ามันจะเลี้ยวซ้ายนี่เป็น บ่อบ่อทองนะบ่อทอง ก็ กำลังมุ่งหน้าเข้าแกลงนั่นแหละแกลงนี่ก็ดูหลักกิโลเมื่อกี้เนี่ย ประมาณห้าสิบกิโลนะท่าน อากาศดีมากนะครับฝนก็ ดูเหมือนเพิ่งตกจะเสร็จนะเนี่ยน้ำบนถนนเนี่ยมัน มันกำลังแห้งนะท่านเนี่ย ก็อากาศดีๆนะครับเอาวิวสวยๆ ไปรับ เอฟ ซี ทางจันทบุรีนะครับมาฝากท่านๆนะครับ เนี่ย ถนนก็โล่งชิวสบายนะครับ ไม่เหมือนในกรุงเทพนะ <laughs> เวลาเนี่ยเจ็ดโมงนะท่านถ้าในกรุงเทพเนี่ยอย่าพูดถึงเจ็ดโมงอ่ะร้องไห้เลย <laughs> เอาแล้ว ฝนตกแล้วจะเข้าจันทบุรี <laughs> อีกประมาณยี่สิบกิโลนะท่านจะเข้าจันทบุรีฝนตกเลยทีนี้ เนี่ย อากาศครึมว่าแล้วมันครึมๆตั้งแต่ออกมาจากกรุงเทพแล้วแหละ แถวนี้ตกมันไม่แปลกนะท่านเพราะว่าแถวนี้มันเป็น อ่าเขตร้อนชื้นนะครับ มันก็เลยประมาณนี้แหละ น่าน่าจะตกตลอดทางอะท่านแบบนี้ <laughs> ดูข้างหน้า ฝนตกตกความเร็วก็พอประมาณนะครับร้อยสิบร้อยยี่แล้วแต่จังหวะนะครับผมขับรถนะครับไม่รีบนะครับ จริงนัดน้องเขาไว้ก่อนเที่ยงนี่ก็ เกือบแปดโมงครึ่งอ่ะแปดโมงครึ่งตอนเนี้ยไปแบบสบายนะครับไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับฝนตกตกต่างจังหวัดเราไม่ชินเส้นทางไม่ใช่ถิ่นของเรานะครับก็ไปแบบเยิบเยิบ <laughs> ผมได้ทุเรียนนะครับทุเรียนสามลูกสองลูกนั้นเป็น อ่าเขาฝากซื้อนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่อู่หลักสี่เก่านั่นแหละครับ อยู่จันทบุรี โลละแปดสิบบาทนะท่านโลละแปดสิบบาทแปดสิบบาทนี่คือสุกนะสุกนะครับถ้าหามนี่หนึ่งโลละโลละร้อยนี่สุกสุกก็คือแปดสิบกินได้เลยนะครับไปผ่ากินได้เลยอันนี้ของผมมาลูกเล็กนะครับสองโลสองโล อันนั้นของพี่นพแล้วก็น้องอีทนะครับอันนี้ผมจะซื้อไปฝาก พี่เขาเฉยๆตัวนี้อันนี้โลกองเนี่ยสามโลร้อยนะท่านตรงเนี้ยแต่ว่า สดมากนะครับสดนะถ้าไปถ้าไปซื้อตามที่ว่ารถรถเล่ที่ว่าสี่โลร้อยผมมาดูแล้วมาเปรียบเทียบกับสามโลร้อยอันนี้ดีกว่านะครับ เนี่ย โลละแปดสิบข้างหน้าก็มีนะ อ่ะโอ้ยน้องโทรมาพอดีเลยครับขออนุญาตรับสายน้องเขาก่อนนะ ถึงแล้วนะครับ <laughs> นัดกันตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าน้องเขามารอหรือยังไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> ยังไม่เห็นคนเลยนะครับนี่แหละวันนั้นมาส่งน้องเขาตรงนี้แหละน้องเขาบอกว่า อ่าขึ้นไปไม่ได้มันเป็นเขานะครับผมก็ต้อง รอเขาตรงนี้แหละ นะครับ สงสัยน้องเขายังไม่มานะครับ ต้องรอเขาตรงนี้แหละ <laughs> อ๋อ จำได้แล้วทีนี้ <laughs> ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมทีนี้ <laughs> เห็นป้ายนั่นแหละหอชายมังกรนี่นะ มาทางนี้มันก็ใกล้ครับ
สภาพคนเต็ม
อืมโอ้ต่อคิวเนี่ย เป็นตะรวยแท้เจ้าของร้านเนี่ย ตรงไหนนะ
ข้างใน
รถเขาจะออกเข้าไปข้างในนี่เราดีกว่า ได้ไหมเขาได้เนาะ
นะ
ไม่ใช่วันเวหรอ
ถ้าไม่มีรถบัสอยู่ก็ไปได้
เอา ต้องเลี้ยวซ้ายออก เนาะ ส่งตรงนี้แล้วมั้งเนาะ
ได้ค่ะพี่
ของน้องไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะ
คันนี้ผมเห็นถอยกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย นี่เนาะ
ได้
เดี๋ยวพี่ถอยก่อน เดี๋ยวน้องโดนชน ฝนก็ตก โอเคเนาะ โอเค ถึงแล้วครับขอบคุณครับ โชคดีนะน้อง
อืมเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะวันหลัง
ครับกันเจอกันใหม่ <laughs> น้องบอกเจอกันใหม่นะครับ <laughs> เดือนหน้าน้องบอกเจอกันใหม่ โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวย ตั้งใจเรียน โชคดีครับ ส่งน้องเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอ่อเนี่ยผมมาคุยกันนะครับว่าไปราคาเท่าไหร่นะครับ เอ่อขากลับนะครับผมคิดราคาน้องเขาแค่ อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับที่รถเปล่าไปรับเขานะครับ ก็สรุปแล้ววันนี้วิ่งรถก็จะประมาณหกร้อยกิโลนู่นแหละนะครับถามว่ามันคุ้มไหมที่ผมพูดเมื่อเช้าแหละมันไม่คุ้มหรอกแต่ว่าเราก็ เอาส่วนตัวนะครับ จะเลี้ยวไหนเนี่ย พี่จะเลี้ยวไหน ก็ส่งเรียบร้อยนะครับก็ ท้ายคลิปแล้วกันมาคุยกันนะครับก็ ทุกท่านนะครับ สไตล์ของแท็กซี่ไทยก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนะครับก็จะเป็น ในแนวประมาณว่า รับส่งผู้โดยสารหรือว่าต่างจังหวัดในจังหวัดนะครับที่ผมได้เอาคอนเทนต์เกี่ยวกับต่างจังหวัดมาให้ท่านได้ดูช่วงนี้นะครับเพราะว่าก็ถือว่าฟลุกถือว่าหมานนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับก็อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ พี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ทำคลิปสรรหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ นึกว่าอะไร <laughs> นึกว่าน้องก็ลืมของนะครับทุกท่านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าๆหรือว่าท่านใหม่ๆนะครับก็ ผมก็พยายามนะครับสรรหาคลิปใหม่ๆมาฝากท่านๆแบบนี้แหละนะครับ โอเคครับ ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับก็คงจะได้ตีรถเปล่ากลับเข้ากรุงเทพเลยนะครับเพราะตอนนี้อยู่แถวหาดบางแสนนั่นแหละมาส่งน้องเขานะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ